สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีสมาชิกทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Coin Monney Moon เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเว็บขุดออฟไลน์ เป็นเว็บขุด Solana นะครับ ที่เราใช้ที่อยู่กระเป๋า Solana จาก Binance นะครับ หน้าตาเว็บก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ในการขุด อันนี้จะเป็นการขุดฟรีนะครับ เขาจะให้มาหนึ่ง ดี เอช ในการขุดฟรี แล้วก็มีลงทุนด้วย คนที่อยากจะลงทุนซื้อกำลังขุดเพิ่มก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะครับว่าการที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ย มันจะคุ้มหรือมันจะเสี่ยง ต่อการซื้อกำลังขุดหรือไม่ ช่อง Coin Monney Moon นะครับ ไม่ได้แนะนำส่งเสริมชี้ชวนให้เพื่อนๆหรือคนใดก็ตามนะครับทำการลงทุนหรือซื้อกำลังขุดนะครับ การตัดสินใจที่เพื่อนๆหรือคนไหนที่ได้ดูคลิปวิดีโอถือว่าเป็นการตัดสินใจของท่านโดยตรงนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางช่อง Coin Monney Moon เพียงแต่เป็นการนำเสนอให้เห็นว่ามันขุดอย่างไรทำงานอย่างไรนะครับ และช่องนี้ก็จะแนะนำเสนอว่า จะสอนให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วทำการขุดฟรีลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะได้บ้างหรือไม่ได้บ้างก็แล้วแต่เว็บนะครับ แต่ที่นำมาเสนอเพื่อให้เรารู้ว่าการที่เราจะหาเหรียญต่างๆบนเว็บไซต์นี้ เราจะหาจากช่องทางใดได้บ้าง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องนำความเสี่ยง หรือการลงทุนในส่วนต่างๆ เพื่อมาทำเหรียญให้มันมากขึ้น แต่ว่าเราใช้วิธีการขุดแบบฟรี ทั้งอาจจะเป็นทั้งมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ตามนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมแต่ละครั้งเนาะโอเคนะครับ การลงทะเบียนสำหรับเว็บนี้ก็คือเอา address นะครับมาลงตรงนี้มาใส่เลยนะครับ แล้วก็กด start ไปได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เพื่อนๆสามารถลองอ่านดูได้เพราะเป็นภาษาอังกฤษนะก็ลองศึกษาดูเนาะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ในการที่เราจะเอากระเป๋า ทาง Binance มา ก็ สามารถ เอามาได้แต่ต้องลงทะเบียนหรือยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะเอามาทำการนั้นได้นะครับ ผมลองขุดไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วเพิ่งขุดได้ไปประมาณหนึ่งวัน ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูก่อน ส่วนการถอนนี้ยังไม่มีการถอนนะครับ หนึ่ง ดี เอช นี่นะ ฟรี Solana กำลังขุดต่อวันเท่านี้ ต่อวัน ผมเริ่มเมื่อวานเนี้ย สามร้อยหกสิบสี่วัน นะครับ นี่คือฟรี นะครับ ส่วนแผนธุรกิจหรือแผนลงทุนจะอยู่รายละเอียดตรงนี้นะครับ ว่า ต้องซื้อเท่าไหร่ กำลังขุดเท่าไหร่อยู่ได้กี่วัน นะครับอันแรกก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็สองร้อย นะครับ ในการซื้อก็คือจะบอกตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือฟรีเนาะเดี๋ยวนะ เยอะมากเลยผมเอาตัว ตัวฟรีด้วยนี่ ตัวฟรีก็คือตัวเมื่อกี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบผมบอกหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด สองร้อย สองร้อยหกสิบ มากสุดสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นกำลังขุด ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการ ซื้อกำลังขุดหรือสายลงทุนนะก็ศึกษาแล้วก็ดูเรื่องความเสี่ยงของตัวเองนะครับ สำหรับ สายฟรีก็จะได้กำลังขุดเท่านี้นะครับ ได้ต่อวันเท่านี้นะครับตอนนี้ผมขุดไปแล้วนะครับ ในการถอนก็มาถอนตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เพราะกระเป๋าเราผูกแล้ว ใส่ครั้งเดียวนะ บ่อยๆไม่ได้หรือหลายครั้งไม่ได้นะครับพอใส่เสร็จ นะครับเราก็กดตรงนี้เลือกปริมาณสมมตินะ สมมติ กดดู ว่ามันจะไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงยอด ครับ ถ้าเมื่อไหร่ถึงยอดผมจะมาทำคลิปวิดีโอสอนอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้สำหรับใครสนใจสำหรับที่จะ ขุดนะครับก็คือสมัครได้เลยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าเว็บนะครับก็คือ สมัครแล้วก็ปิดไว้ได้เลยแล้วก็มาเช็คบ้างวันสองวันอะไรอย่างนี้นะครับก็เข้าดูบ้างว่าเราสามารถถอนได้หรือยัง อันนี้ยังไม่เคยถอนนะครับผมเองยังไม่เคยถอนเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเนาะ เมื่อมันถอนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้นะครับ ใต้ด้านล่างนะครับ สำหรับคนที่อยากจะสมัครนะครับ Account ก็ไม่มีอะไร ก็จะทั่วๆไปไม่มีประวัติการถอนการฝากอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากใครอยากติดต่อทางแอดมินเจ้าของดูแลเพจก็ตรงนี้ได้นะครับ เว็บไซต์ก็ง่ายๆเรียบๆเนาะ อ่ะโอเค ก็สำหรับเว็บขุด Solana เหรียญ Solana ก็ จะประมาณนี้นะครับ เน้นฟรีนะครับผม ลิงก์สมัครจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Coin Monney Moon กันด้วยนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ